สวัสดีค่ะหมอจิมมี่นะคะ ก็ยังทำงานที่วีคลินิกเหมือนเดิม แค่นี้มาพักผ่อนนะคะ ทุกคนก็ใครอยากปรับรูปหน้านะคะ ก็จองคิวกันได้นะคะ เดี๋ยวหมอจะกลับไปแล้วนะคะ ตอนนี้หมออยู่ที่หอวงคนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาวิวสวยๆมาฝากนี่ สวยมาก ก็ใครที่คิดถึงกันนะคะ ก็จองคิวกันได้เดี๋ยวจะกลับไปแล้ว แล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศงานผิวก็ยังสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปเฉลยเคล็ดลับกันนะคะ งานผิวสวยขนาดนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นะคะนอกจากโปรแกรมการเติมน้ำให้กับผิวนะคะ ในกลุ่มที่มีไฮยานะคะ แล้วก็ใครอยากหน้าฉ่ำวาวนะคะ ก็อย่าลืมโปรแกรมกลุ่ม พี เอ็น ก็จะทำให้หน้าฉ่ำวาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ระหว่างอยู่ต่างประเทศก็อย่าลืมทานวิตามินต่างๆเนาะเม็ดฟูวิตามินรวมก็ต้องเข้าและมาร์กหน้าก็สำคัญก่อนนอนก็โบกไปเลยสกินแคร์หนักๆ ถึงแม้หิมะจะหนาวมาก ผิวแห้งมาก แต่ผิวเราก็ยังฉ่ำ glow นะคะ บ๊ายบาย